สวัสดีครับ วันนี้ก็เนี่ยดังฮะ วันนี้นะครับผมนะเราจะมารีวิวเจ้า โกคู Saiyan God นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้ ไม่ ไม่นะครับผมนะ ผมเห็นหลายๆคนเตือนมาแล้วนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมนะครับผมกับคนที่ตัดต่อให้ผมนะครับนะ นะเขาเตือนมานะครับผมว่า Saiyan God ให้ไปลองใน Infinite นะครับผมเขาบอกว่ามันจะแพงมากนะครับผมนะฉะนั้น เราก็จะมาลอง อ่า showcase นะครับผมนะไปพร้อมกันใน Infinite เลยนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง โกคู Saiyan God เนี่ยผมก็ไม่รู้เองอีกเช่นเคยนะครับผมนะว่ามันทำอะไรได้น้องโอ้ย พี่ออร่าโคตรเท่นะครับผมนะ มาเป็นเลงโกคุเลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมโอเคมานะครับผมนะเราจะมาลองกันที่ ต้อง map นี้อยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวนะผมเอาบูมามาใช่ไหมโอเคนะครับผมเอามาเนาะ map นี้อยู่แล้วนะครับผมนะจะเป็น map อื่นไม่ได้นะครับผมนะ ยังไงก็ต้อง map นี้ว่ะคุณผู้ชมนะ map ที่คลาสสิกที่สุดนะครับผมนะ Infinite ที่ผมรักที่สุดก็มีแต่ map นี้แหละนะครับผมนะแต่ที่เล่นแต่ Snowy Town เพราะว่ามันยาวดีนะเออนะครับผมเนาะเออแต่ว่า map นี้มันคลาสสิกสุดแล้วนะครับผมนะฉะนั้นถ้าจะรีวิวทั้งทีก็ต้องมารีวิวที่ map นี้แหละนะครับผมนะก็ถ้าเกิดตัวไหน ตัวละครไหนที่แพงมากๆผมก็จะมารีวิวใน map นี้นะครับผมนะก็เป็น Infinite อ่าของนินจาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอ่ามันไม่แพงมากนะครับผมนะอย่างเช่นแบบถ้าเกิดราคาอัพจนตันมันไม่เกิน อ่าถ้าเกิดราคาอัพจนตันนะครับผมนะมันไม่เกินห้าหมื่นนะครับผม ไม่ใช่ห้าหมื่นสิพูดผิดนะครับผมนะถ้าเกิดราคาอัพจนตันนะครับผมนะไม่เกิน สองหมื่นนะครับผมนะผมก็จะทำการ ไม่ใช่สอง จะพูดไม่ใช่เลยนักหนาวะเอาง่ายๆนะครับผมนะถ้าเกิดมันไม่เกินหมื่นห้านะครับผมนะผมก็จะทำการรีวิว ที่นานานาเมกเหมือนเดิมแหละนะครับผมเนาะให้มันเป็น signature ของช่องเราไปเลยนะครับผมเนาะเกมมานะครับผมโกคูไซกรวางไปเลยนะครับผม เอ โอ อี แบบ circle อีกแล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันต้อง เอ โอ อี แบบ circle วะคุณผู้ชมอืม ไม่รู้ช่างมันนะครับผมนะใครๆก็รู้นะครับผมไม่ก็อาจจะไม่ใช่ใครๆก็รู้นะครับผมนะเป็นว่า ผมไม่ค่อยชอบ เอ โอ อี Circle เท่าไหร่นะครับผมนะ ไม่รู้ทำไมนะครับผมเนาะมันรู้สึกว่า มันแปลกๆนะครับผมเนาะโอเคมาวางไปเลยนะครับผมนะซึ่ง ตีโดนเลย นึกว่าหลุดไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> นะในในเขา เฮ้อ นี่นะครับผมโคตรเท่ อย่างเท่เลย ทำอะไรวะ เดี๋ยวดูชัดๆเด้ จะออร่าสวยมากนะครับผม มาดิ ไม่มาวะ เออ อ๋อ ก็ช็อตนะครับก็ก็ก็ช็อตแหละ ก็ช่างมันเถอะนะครับผมนะจำท่ามันไม่ค่อยได้เนาะ คือไอ้ท่านี้นะครับผมนะมันจะเหมือนเป็นการ บีบพลังเข้ามาไว้ที่ปลายนิ้วนะครับผมนะแล้วก็ยิงออกไปนะครับผมแล้วก็พี่ผมว่าทำเอฟเฟกต์มาสวยมากเลยนะ เพราะจริงๆในเรื่องคือมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่ยิงเข้าไปนะครับผมนะเฮ้ยเจ๋งนะครับผมนะไปอัพอีกขั้นเลยนะครับผมนะตอนนี้ damage ห้าร้อยนะครับผมนะก็ไม่ใช่ธรรมดานะอืมสำหรับหกดาวนะครับผม ในตอนนี้นะ <laughs> ทำไมผมถึงยังไม่วางบูม่าง่ายๆครับเพราะมันยังไม่แพงเกินไปยังไงล่ะนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเริ่มวางบูม่าแล้วก็ fast forward นะครับผมนะในตอนที่ ไม่ต้อง fast forward หรอกนะครับผมตัดไปเลยดีกว่านะครับผมง่ายกว่าเนาะ ในตอนที่ผมรู้สึกว่าราคามันเริ่มแพงเกินตัวผมไปแล้วนะครับผมเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ วี โอ unit overhead นี่มัน เปลี่ยนสีหรือเปล่า เออมันเปลี่ยนสีเนี่ยครับผมนะคิดว่าน่าจะเปลี่ยนสีนะเออ หรือไม่วะช่างเหอะนะครับผมนะไม่น่าจะเปลี่ยนสีแหละนะครับผมผมไม่ได้เล่นในนี้นานเนี่ยเออนะครับผมนะ เกมา เอ่ออัปเปขั้นนะครับผมนะตอนนี้โอ้ Blue Beam พลังขึ้นเต่าอย่างนั้นเหรอเนี่ย damage แปดร้อยนะครับผมนะธรรมดาเนาะสำหรับหกดาวนี้ครับผมนะถ้าเกิดเป็นห้าดาวก็ก็ธรรมดาอยู่ดีนะครับผมนะ ไป ถ้าเหมือนเดิมใช่ไหม แต่วง เอ อี ใหญ่ขึ้นนะครับผมนะวง เอ อี Circle นั้นใหญ่ขึ้นนะครับผม ตอนนี้ยังหกวิอยู่นะเออก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะเออก็ค่อนข้างที่จะธรรมดานะสำหรับตัวตีเอ่อตีแอร์นะครับผมนะ ไม่สิตัว เรียกตัวตีแอร์ไม่ได้ก็ต้องต้องเรียกว่าตัวที่ยืนบนเนินนะครับผมเนาะตัวยืนเขานั่นแหละนะครับผมเนาะ โอเคป่ะคราวนี้เจ็ดพัน ไม่ใช่เจ็ดพันสิเจ็ดร้อยนะครับผมนะ มาอีกสามร้อยเท่านั้นนะครับผมนะคิดว่าน่าจะอีกโจมน่าจะโจมตีอีกสักครั้งหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับผมนะ โอ้ยังไม่ได้ฮะอีกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคมาอัพไปเลยนะครับผม Blue Beam นะครับผมนะครับพลังคลื่นเต่านั่นเองเนาะ คาเมฮาเมฮา ฮะ แค่นี้อ่ะ เฮ้ยแต่เอฟเฟกต์ตอนชาร์จนี่สวยนะ เอฟเฟกต์ตอนปล่อยก็สวยเนี่ยผมแต่ทำไมมันไม่ไกลวะแบบ แบบไปแบบไกลๆแบบออกนอก map เหมือนพลังโจเซฟไปเลยแหละนะครับผมนะ ฝาขวดโจเซฟนะเอออยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเอาอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมวางป่าเอสนะครับผมนะวางป่าเอสกันไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันตายนะครับผมอ่าวางนี้แล้วกันนะ อืม เบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะโอเคนะแล้วก็อัพอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเนาะโอเค นะครับผมเอาเป็นว่า อู้ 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 อะไรวะเนี่ยโอ้ my god ผมไม่เคยสังเกตเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมีปุ่มนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีบีบมีเอา ยู ไอ ออกด้วยนะครับผมนี่ คือเราจะไม่ต้องรำคาญอีกต่อไปนะครับผมนะ เออนะคือแบบทำให้เรา showcase ได้แบบเต็มที่นะครับผมนะเออถือว่าดีนะครับผมเนาะ สำหรับอันนี้นะครับผมนะแต่ก็ยังอัปเกรดอะไรได้ปกติเลยอ่ะเออดีนะครับผมนะอันนี้ผมไม่รู้มันเพิ่มมานานยังนะคิดว่าน่าจะเพิ่งเพิ่มนะอัปเดตนี้แหละนะครับผมนะคิดว่านะ โอเคนะครับผมนะมาก็ตัดไปกันเลย โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็เดินทางกันมาถึง wave สิบเก้าแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ทำการวางบลูมาครบแปดตัวแล้วเนาะแล้วก็ป่าเอสก็อัพตันแล้วนะครับผมนะมาเริ่มการ showcase แบบจริงๆจังๆกันเลยดีกว่านะครับผมนะเราก็จะทำการปรับเป็น last ไปเลยนะครับผมนะแล้วก็อัพไปเลยนะครับผมนะ Super Blue Beam <laughs> คาเมฮาเมฮากับซุปอ่า God คาเมฮาเมฮาใช่ไหมเออนะครับผมนะ หาเว้ย ผมคิดว่าน่าจะมีร่าง blue มาด้วยนะครับผมนะ เออถ้าไม่มีนี่ก็แปลกนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโอ้ลำแสงนี่ถือว่าไกลขึ้นใช่ไหม โว้ขั้นต่อไปอัปเกรดสองหมื่นห้าเลยนะครับผมนะโอ้โห ดีนะ เอฟ ซี บอกมานะครับผมนะไม่งั้นผมคงเอาไปลงในอ่านาเมกเนี่ยครับผมเนาะ เออนะครับผมนะมา Super Blue Beam นะครับผมนะ อัพไปเลยนะครับผมมา เออไม่ฮาไม่ ฮ่า อีกทีดิอือหือชาร์จพลังเต็มเหนียวโว้ มันต้องอย่างนี้สิ ถึงจะดูรุนแรงขึ้นมาหน่อยนะครับโอ้โหดูดิ โคตรเท่นะครับผมนะ damage หนึ่งหมื่นหกพันอ่าอัพไปเผลอกดอัพไปอีกขั้นแล้วนะครับผมนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะไม่มีร่าง blue เหรอ เอ้าเดี๋ยวคืออย่างนี้นี่เจ็ดดาวแปดดาวไม่อย่างนี้นี่คือแปดดาวก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่มีร่าง blue มาด้วยเนี่ย เออ เผื่อๆเก้าดาวก็ได้นะครับผมนะถ้าเกิดมันมันมาทีละร่างแบบนี้นะครับผม เฮ้ยทำไมถึงไม่มีร่างบลูมาวะเอามาแค่ร่าง God นะครับผมนะ เฮ้ยแต่เอฟเฟกต์สวยจริงคุณผู้ชมดูดิ แต่ก็ผิดหวังนิดนึงนะเออคิดว่าจะมีสี่ท่านะครับผมนะ คาดหวังไปเยอะไงเออนะครับผมนะ ไปอัพขั้นสุดท้ายกันเลยนะครับผมนะ ฮู มานะครับผม ยัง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 ไม่ได้นะครับผมนะมาใกล้ละใกล้ละ ได้แล้วนะครับผมนะ damage นะครับผมนะเวลยี่สิบอยู่ที่สามหมื่นห้านะครับผมนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะหกวิห้าสิบเก้าระยะห้าสิบเก้านะครับผมนะค่อนข้างที่จะโอเคเนาะเอฟเฟกต์อ่ารอบด้านอ่ารอบด้านนี้ครับผมนะค่อนข้างจะสวยนะแต่ว่าในตัวของพลังคลื่นเต่าเนี่ยยังไม่อลังการพอนะครับผมนะอยากให้มันเอออยากให้มันไปสุด map เลยนะครับผมนะเหมือนลูฟี่เกียร์สี่นะครับผมนะ พูดผิดนะครับผมนะตอนนั้นโจเซฟเนาะ เออนะครับผมนะอยากให้มันเหมือนลูฟี่เกียร์สี่นะครับผมนะ skill สองนะครับผมที่มัน ต่อยไปออกนอก map ไปเลยนะครับผมนะอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเนาะเออมันอลังการกว่านะครับผมนะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมเรามาลองครั้งแรกใน Infinite ทั้งทีนะครับผมนะ เราจะทำการ วางมันแปดตัวไปเลยนะครับผมนะ นะใช่นะครับผมนะเราจะทำการวางไอ้เจ้าโกคูไซยากอนนี้นะครับผมนะแปดตัวไปเลยนะครับผมนะ บ้านบึมแน่นะครับผมนะนะ เสียดายว่าผมน่าจะเอา อ่า ไอ ดี DBZ มาเล่นด้วยนะครับผมนะมาอ่า มาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเมอร์ลินนะครับผมนะมา buff ระยะเนาะมันจะได้ตียันฐานเลยนะครับผมนะอยากรู้นะครับผมว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะมางั้นเอาเป็นว่าเราก็ตัดไปตอนที่ เรียบร้อยอ่าตัดไปตอนที่ผมวางครบแปดตัวเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะก็ตัดไปกันเลย อืม หลุด เกนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมนะ <sighs> มันหลุดอะคุณผู้ชมอยู่ดีแม่งก็เด้งออกมาเลยนะครับผมนะเด้งแบบ เด้งออกมาเลยอะ มันเด้งออกมาแบบงงๆเลยครับผมโอเคนะครับผมนะส่วนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับผมนะส่วนวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ